เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไป เดี๋ยว
โอ้ย รถติด รถติด <laughs> มาแล้วพี่น้อง เก้าห้าสี่แปด รถผู้ใดนี่
ถอยถอยถอยโอ้รถมากันใช้มาแล้วครับ
มาแล้ว
ถอยมาเลยถอยมา มาแล้วรถมากันใช้มาแล้วครับนี่ไงสิ่งง่ายๆรถพ่อกันใช้ไรมาแล้วครับ
โอ้ มาแล้วมาแล้ว
เอ
รถใหม่รถใหม่
อมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ
พอดีเราเอาไปหลวงพ่อแล้วเจอมาแรง <laughs>
มาแล้วมาแล้วผู้ใดน้อย
เอา เอา
รถมาหอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไปพ่อให้หลวงพ่อเจิมเด้อ
รถมาหอดจอดถึงแล้วพี่น้อง
เก้าห้าสี่แปด รถผู้ใดนี่
เอ อ
Xpander Cross เอ้า ก้นมันบุมหน่อยหนึ่งต้องคือบ่เฮ็ดไปน้ำกันเลยนั่นน่ะ
จะได้มาแล้ว
ในเข้มแล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่งเจ้าของอยู่ไสล่ะ เจ้าของบ่ทันเห็นได้นั่นนะ เจ้าของเดินออกมาเลาะสองรอบแล้วเมื่อกี้ เจ้าของเราออกมาเลาะสองรอบแล้วบ่ทันเห็นรถนะครับ โอ้
ไปไป
ฝีมือแห้งคนขับก็ได้ระวังตะปะเด้อเออเออแน่เพิ่งเฮ็ดสีมา
ไปไปได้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 
รถใหม่ได้นี่พี่น้องรถใหม่
โอ้
รถใหม่
เจ้าอันนี้เจ้าของรถขับมาเอง
แม่นบ่
เจ้าของรถได้เนี่ยขับมาเอง แต่ว่าเจ้าของรถอีลีนไปไหนล่ะ
มาสองรอบแล้วเด้
ปาด
ออกมารอรถสองรอบแล้วเด้นู่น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 โอ้ย
อ๋อมันเฮ็ดโดมตะวัดนี่
คุณนะเอาไปจอดข้างในเลย
อ่า
อ่า
มาแล้ว
ออกรถใหม่ออกรถใหม่
โอ้เพิ่นคิดฮอดลูกสาวเพิ่นแห้งไอ้ลูกไอ้พารวยเพิ่น
ออกรถใหม่ได้นี่
เออมาแล้วพี่น้อง้
โอ
ไม่ได้เจอกันยี่สิบวัน
เบอร์ยี่สิบมือเลย งามแถวบ้านพี่น้อง
งามคือเก่า
คิดฮอดบ่
ขึ้นหอดแล้วเนาะ
โอ้ยอะไรนะ
นี่ คนครับมัน
โอ้คนขับ
โอ้คนขับมาคนใหม่อยู่นี่
นะ
โอ้นี่ครับคนขับอัน
เอาเอา
นี่คนขับใหม่ครับผม
คนขับใหม่บ้านนี่
มีคนขับใหม่ได้พี่น้องเด้อนี่
ป๋าปัญญา
นี่คนขับคนใหม่นี่
มาได้ให้ครับซื่อๆได้มาอยู่นี่ให้ถ่ายคลิปน้ำเรา
เปิดอะไรหลายแนวหลายแนวอย่าเปิดเอาของขึ้นไหม
<laughs> น้องชาย คือกันอยู่บ่หน้าคือกันบ่
เพราะว่าเสียของขึ้นกันเลย
เปิดมาเกิดอะไรที่นี่
อ้าวคือเปิดบ่ได้
บ่แม่นบ่ได้ต้องเปิดท้ายบ่หรือว่าจังได
ล็อกไว้หรือเปล่า
เอาล็อก
ล็อกไว้
มันล็อก
แมน นี่ล่ะ คนขับใหม่กับจังซี่ล่ะเนาะ อันนี้
นี
อ๋อ
่ คุณตาความขึ้นแล้วพี่น้อง
นี่เป็นเป็นน้องไอการใช่เลยแม่นบ่นี่
เป็นครับเป็นหลาน
เป็นหลานบ่
ครับ
โอ้
คนขับคนใหม่ของ
เดี๋ยวจะเอาของ
มีมันบอกว่า เป็นเป็นห่วงยายยายไล่เลยขับเองดีกว่า
ครับมาครับไป
อ่า ว่าเสื้อใจให้เราเสื้ออันนั้นบ่เสื้อใจ
ผู้ใดผู้ใดเฝ้าสวนทุเรียนมาตอนนี้
ขับเองเลย
เอแอ
มองมองนี่เขาต้องไปมือไปโคราชต้องไปเปลี่ยน
ใช่
ฮะ
เดี๋ยวมองนี่ไปโคราชต้องไปเปลี่ยน
มันมันเป็นหยัง
เขาคัดให้เขาต้องเปลี่ยน
บอก
เดี๋ยวมองนี่
อ๋อ
นิดเดียวไปไปเปลี่ยน
คือ คือต้องเปลี่ยนยกชิ้น เขาขัดให้มาก่อน
ต้องเปลี่ยนเขาคัดให้มาก่อน
เดี๋ยวจะมาจะเอาของ
อ๋อยี่สิบมือ
นี่ยังนี่
ซุ่มล้อ ซุ่มล้อ
รวมรวมคือยังนี่ เปลี่ยนเลยฮะ
มื้อนี้วันหยัง
หายไปยี่สิบมือครับกันนี่
เอาเอาเอาที่หนึ่งรอบก่อนได้จัดใหม่
มื้อนี้วันศุกร์เนาะ
จะเอาตะกร้าขึ้น
มื้อนี้วันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อ ไอ้การใช้เรา
เป็นไหนก็จะฟังในสิกระจก
ออกรถใหม่ ทะเบียน
รถ
โตเก่าเด้อนี่เด้อ
เอาลงก่อน เขาจะเอาตะกร้า
ทะเบียนเดียวกันกับเห็นอีหลา
แอร์ เริ่มเริ่มไปเอาแอร์โรงพยาบาลเนาะ
แม่น
เอาแค่บ้าน
บ่มีหยังครับฝากไว้ผมก็ได้
เลขเก้ากับเลขศูนย์มันเคลื่อนตัวหนึ่ง
แม่น เคลื่อนไปหน่อยหนึ่งเนาะ
เออเดี๋ยวจะว่ากัน
เคลื่อนของของอีหลาเคลื่อน
แต่ว่า
วันผ่านบ้านอยู่แล้ว
ขึ้น ของไอ้แล้วเก้าของอีหลาเคลื่อนไปศูนย์
บอเทือมันบอเทือมันได้ใส่ บ่ได้เงินเดือน
แต่ว่ามื้อแลงวันศุกร์ ฮ้วย ทั้งฮานอยทั้งลาวแหล้วผู้ใด
เฮ้ย
บอเศร้าซื้อเลขแล้ว
<laughs> บ่คุณ เอฟ ซี นั่นแหม
เศร้าอยู่เศร้าอยู่
<laughs> เออ
เศร้าอยู่
เศร้า
อ่า
แต่ซื้อลอตเตอรี่ได้ว่าบ่ซื้อ
เฉพาะ
แต่ของปัญญาก็เต็มละสู
อันไป
<laughs> ของปัญ ชื่อปัญญาบ่
ไม่เราบ่ได้
คือปัญญาปัญญา
คนขับใหม่โอ้
ปัญญา
อืม มีหน้าที่หยังแหน่
ขับรถอย่างเดียว
สอบ
ขับรถอย่างเดียว
สอบเสร็จแล้วบ่ยายไร
บ่ถ่ายคลิปตั่ว
บอบอ
อ๋อ บ่ให้ถ่ายคลิป
โอ้ยอีแรงมาแล้ว
<laughs> งามปานนี้
อีแรงตื่นหรือยังก่อน
<laughs>
ไม่ขนาดบ่ตื่นเลยนี่
ตัวนี้ดูแล
ห้องนี้ขยันแบบพูดโพนะ
ยายไรครับคนนี้ คนดูแลแล้ว
นี่
เป็นอืม
นี่
พี่ปัญญานะครับชื่อนะครับ
ยังกอบ นิว
คนนี้เป็นผู้ดูแลแล้ว
เป็นหลาน เป็นหลาน
มาประจำแล้วใช่ไหม
ประจำ
มาประจำสถานะ
ประจำดีแล้ว
สถานะถ้ามา
คนจะได้พักผ่อนเต็มที่
ถ้ามาแบบนี้ก็โสด
จะได้ไม่ต้องระแวง
อ่ะค้นค้นลงปัญญา
<laughs> นี่ โอ้โห
นี่บอกพี่ปัญญา
นี่ นี่ ขาดแต่เรนู
พี่ปัญญา
เรนู เอาเรนูอยู่นี่พอดีเลย
เปิดตัว
ปัญญาอ๋อปัญญาเรนูอยู่
ไหนล่ะเรนูอยู่ไสล่ะ
เรนูนี่นี่เรนูนี่
ไสบัดนี้
นี่บ่เรนู
เรนู
เรนูอยู่นี่บ่ลูก
โอ้ยแต่ว่าแม่นเรนู
เรนูวะ
อันนี้เกสร
มึงตื่นบ่เรนู
เรนูอยู่บ้าน
อ๋อ
คืน
เรนูอยู่บ้าน
เดี๋ยว ข้าเจ้าก็สิถามอีกล่ะ อัน ปัญญามันแต่อีไสอีก ตะกี้ก็อำนวยบ่
นี่ได้แล้วคือปัญญา
ผมข้าไปแค่
อืม
อยู่อย่างนั้นผมไม่ได้
นี่เด้อ คนขับรถ
อืม
เป็นหลาน
บ่ได้กิตติมศักดิ์
คนดูแลไอ้การชัย
ไหนมาเบิ่งความหกอยู่เลย
พาไปพามาแมน
มาถ่ายเบิ่งความหกอยู่เลย
แมนนี่ล่ะ
ไม่หกล่ะ
บ่บ่เคยเห็นรถเนาะ
โอ้
อันนี้รู้สึกว่ามันหัว
มาแต่นี่ล่ะสิได้
อะไร
นี่ซื้อมาไหมล่ะ
นอน ที่นอนเพิ่นเด้นี่
บ่แม่นหรอกครับ
ผู้ใดของไผ
อันของอีแหลกเขาข้างหกกว่านี้
นี่ดิ โอเค
เหลือแค่ลูกแม่ค่ะ
รถบ้านเป็นธรรมดาละรถบ้านเนาะ
มีซุอย่างค่ะแน่นอนบ่มีแต่เขียงกับมีด
เออ อาจจะมีก็ได้
อาจจะเป็นอาจจะเป็นไปได้
<laughs> ไม่มีแต่เขียงกับมีดกับงูใช่ไหมลูก
ป้าไปเฮ็ดอันหนังอันแม่นอันนั้นพาเวทหนัง
เพิ่นคิดฮอดรถแห้งเดี๋ยวมันวาน
ว่าคือหอดแล้วเนาะไปน้ำซุมือ
เพิ่นเฮ็ดหน้ากองบ่นั่นหนังเห็นบ่
นี่เด้หมองนอนเพิ่นนี่เด้ นอนนี่เลยแม่นบ่นี่
งวดนี้เด้อจะออกเด้ออย่าไล่เด้อ งวดนี้ล่ะ
มื้อนี้ละ
อย่าเอาเรื่องเลขน้ำข่อย
มื้อนี้วันศุกร์
เปลี่ยนใหม่
นะ
ไปส
<laughs>
อย่าไปเจ็ดอย่าไปหลับ
วนบ่ได้
อย่าไปหลาบประซาน
อย่าไปหลับมัน
ฟาดไม้เท้าพระอินทร์
อุ้งอิงเอาไห้ด้วยนี่ อะไรพอ อิงเอาไห้ด้วย
อุ้ยก็มาจากบ้านบ้าน
เอาของผิด
โอ้เราคิดฮอดลูก
ไปเปลี่ยนลูกอยู่กับฝรั่ง
อันนี้เก็บลง
งอหน่อยก็ได้
ลูกสาว
คือกิน
งอหน่อยก็ได้ลูกน้อง
ลูกน้องพารวย
มาขึ้นรถดีได้ว่างอหน่อย
น้องพารวยมาฮอดแล้ว
ขอบคุณกำลังใจครับ
น้องพารวยมากับพี่ปัญญานะครับ
อืมหนังนอน
กล้องลุ่มปานนี้คันมาแรงออกเลขเล่าก็ห้าน้อยนี่บ่อยากเว้าเลยพารวยเอ่ยลูก
บ่ได้เมียนเลย มาอยู่ในมาสั่นเลย
เออก่อนก่อนเดี๋ยวจะเลื่อนนี้ไปนี่ให้มันครบแล้วพี่ครับอ๋อขอบคุณกำลังใจ
ใครคือพี่ปัญญา นะครับ พี่ปัญญามากับน้องพารวยนะครับ
ไอ้น้องเตือนหรือเปล่า
เปลี่ยนหมดละเรียบร้อย
ก่อนไปเป็นไงมองก่อนไป
แต่มันมีลายละ
ก็บ่เป็นอย่างเป็นกระจกแตกหรือว่าหลอดแตก
มองไหนเป็นยังไง มองในแตก
แต่ว่าเป็นเป็นฟังนะ ที่สะพาน
โอ้เขาเบียดมาใส่วะ
แม่
เขาเบียดใส่ใส่
ถ้าต้องเอาไปจอดนอกได้มั้ยนี่
ว่ามันดีอย่างหนึงมันเป็นแก้ฐานบนเครื่องเนาะแม่นบ่
ก็ใส่
แม็กเขาบ่แตก
โอ้แม็กบ่เป็นหยังบ่
เขาเบียดเขาเบียดใส่ใส่ขวา
เป็นเครื่องนิ้ว
แม็กแม็กบ่เป็นหยังแม่นบ่เป็นแต่ยางแม่นบ่โอ้
บ่ครับ อืม อะฟอกกับพี่ มีแต่คนอยากเป็นหยังครับ
ให้อยู่แม่น น้องพารวยนะครับมากับพี่ปัญญานะครับวันนี้นะครับ
เอาบัดเฮาก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเด้อให้เพิ่น เฮาก็ให้เพิ่นเก็บของเก็บหยังขึ้นรถเพิ่นบัดนี้
พอดีเนาะเพิ่นเฮ็ดโดมแล้วว่า
ไปยี่สิบมื้อ
มาตั้งแต่ มาตั้งแต่แปดเก้าปีที่แล้วมันมีโดมอยู่เนาะ
พามาเบิ่งน้องพารวยนะครับพารวยกับพี่ปัญญานะครับมาแล้วนะครับ
มากับทีมงาน มากับทีมงาน ทีมอีสานแต่กี้มันมีโดม
อืม เราดีใจแห้งนะครับในการใช้ คิดฮอด
เราหยุดเสียง
ขอบคุณหลายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณ กำลังใจ เอฟ ซี ขอบคุณท่านที่เข้ามาเบิ่งนะครับ พามาเบิ่งน้องพารวยนะครับกับ คนขับคนใหม่หลานชายเพิ่นเนาะนะครับ นะครับนี่ พารวยกับปัญญาต่อไปเห็นปัญญาต้องเห็นพารวยนะครับเห็นพารวยต้องเห็นปัญญาแล้วก็ย้ายไล่พร้อมนะ <laughs> ยี่สิบมือคิดฮอดขนาดแล้ว <chuckles>